เอานะครับก็สวัสดีทุกคนชาวออกซิเจนหายใจกันในตอนนี้ด้วยนะครับมากับ Dragon Ball Legends อีกแล้วนะรอบนี้เรียกได้ว่าเราสามารถปิด 7 Anniversary ได้จริงๆแล้วนะครับเพราะว่ามาครบแล้ว3 part เลย ก็ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าใครที่ดูไลฟ์เมื่อวานเนี่ยน่าจะกังวลใจนะครับว่าสุ่มตู้ไหนดี ทีนี้เนี่ยจากคนที่ไม่มีตัวในตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้ลองไปสู้กับแม่งทั้งคู่มาแล้วนะครับก็เลยสามารถสรุปใจความได้ระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะ มาที่ตัวละครแรกอย่างโงกุลนะครับโงกุลเนี่ยคือมันมี unique gauge นะที่เป็นเวอร์ชันเขาเรียกว่าการทำ damage นะครับ damage ของมันเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมมองว่านะมันแอบกลางๆนะครับกลางๆเบาค่อนไปกลางประมาณนี้เลยนะครับด้วยความที่ว่าตัวละครโงกุลเนี่ยมันสามารถล็อกสั่งตายได้นะครับเพราะว่าเวลาลงสนามแล้วกดไพ่เนี่ยมันจะล็อกฝั่งตรงข้ามได้3วินาทีนะครับทำให้จังหวะเนี่ยมันสามารถรีด damage ได้ค่อนข้างจะโหดมาก แล้วก็ความสามารถตุยเกิดให้เพื่อนและก็ตัวเองได้เนี่ยเอาง่ายๆเลยครับคิดว่าทีมเรามันมี revival ทุกคนก็ได้คิดอย่างนี้เลยนะเพราะว่าถ้าเพื่อนตายโงกุลจะลงไปรับแทนนะครับถ้าโงกุลตายมันก็ฟื้นกลับมานั่นเอง ใครตายก็ได้เอาเป็นว่าผมว่ามันเจ๋งมากและก็เรื่องของ ultimate damage เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี unique gauge ก็ขึ้นไม่ยากนะครับเป็นตัวละครที่คุ้มมากน่าสุ่มมากแถมเป็นตัวละครตัวแรกในเกมด้วยนะที่มันสามารถตุยแทนเพื่อนได้นะครับ ผมคิดว่าโงกุลเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ควรพลาดด้วยประธานไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับด้วยความสามารถที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเพราะนอกจากความเก่งความเท่ของมันความ iconic เนี่ยผมแนะนำว่าให้สุ่มตู้โงกุลมากๆนะครับมันมีความเก่งความ unique ของมันมัน adapt ได้หลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไซย่าตุนแฟมนะครับแล้วก็ฟรีเซอร์ซาก้าอะไรอย่างเงี้ย3ทีมเนี้ยหรือว่าจะเอามันไปเล่นทีมอื่นก็ได้นะครับไอ้พวกแบบว่าทีมแบบทีมเวนอกไปเลยแต่ว่าแปะเป็น leader ไว้นะครับเพราะว่าเป็น ultra เนี่ยมันได้แต้ม leader เยอะอยู่แล้วนั่นเองนะก็ถ้าเกิดว่าเผื่อใครลังเลนะครับไม่ค่อยมีทีมเนี่ยเดี๋ยวตอนหลังผมสรุปทีมให้ฟังนะส่วนของฟรีเซอร์นะครับฟรีเซอร์เนี่ยขอบอกก่อนว่าเกมมันอวยฟรีเซอร์มากเพราะว่าเกมเนี่ยมันให้แบบว่า rate คูณ3ของฟรีเซอร์มาด้วยนะครับนี่ step แรกเนี่ยมันจะเป็นเห็นไหมขอเรียกว่า 350% แล้วกันนะครับศูนย์ที่เหลือตัดทิ้งนะจะเป็น 0.350 นะครับพอ step ที่2เนี่ยมันจะกลายเป็น 1% เลยก็ถือว่าขึ้นเยอะกว่า อื่นๆมากๆนะครับ 1% ก็ถือว่ามีโอกาสเยอะอยู่นะทำไปเล่นไปนะครับในส่วนของฟรีเซอร์เนี่ยเรียกได้ว่ามันค่อนข้างเก่งมากเลยก็ได้นะครับใช้คำนี้เนี่ยเห็นไหมว่าไอ้เจ้า beam ของมันเนี่ยผมกดไพ่ใบเดียวสามารถ beam ได้แล้วนะครับแล้วพอเรา beam เสร็จเราสามารถพุ่งเข้าไปต่อ combo แบบนี้ได้เลยนะครับโดยที่ combo ไม่หลุดแล้วแรงมากๆนะเดี๋ยวผมนี่การ์ดเขียวให้ดูนะครับ อันนี้ combo ยังไม่หลุดนะเห็นไหม นี่นะครับ combo ไม่หลุดเลยจะ beam ได้อีกแล้วพอ 40% แล้ว beam นะครับพอกดไพ่เร่งอัตราการ beam Beam ดู beam เนี่ยแรงมากไม่ได้เบาเลยนะครับกดไพ่อะดูแล้ว beam ได้แล้ว คือแม่ง beam เวอร์มากคือตอนเจอเนี่ย combo แม่งแรงแบบกะเอาตายเลยอะดูแล้วก็ beam เรียกไพ่ เห็นไหมครับเนี่ยแหละ คือใครที่เมินฟรีเซอร์ว่าแบบโอ้โหตัวมันลูกเมียน้อยเนี่ยไม่ใช่นะครับแม่งตัวเมียหลวงเลยเนี่ยฟรีเซอร์เนี่ย แอนิเมชันท่า blast เนี่ยก็ไม่เหมือนตัวอื่นเลยครับคนอื่นเนี่ยมันจะยิงแอคมือใช่ไหมแอคมือข้างเดียวฟรีเซอร์นี่มันเห็นไหมยิงแบบ รวมไปที่กลางหัวใจนะครับ แล้วดู beam นะครับเดี๋ยว beam ให้ดู beam เสร็จการ์ดเขียวนะครับเดี๋ยวดู beam นี้นะ ควางไปเลยไงปึ๊บ ไม่พุ่งแมงนี่กดหมัดแล้วเป็นไงเพิ่มอัตราการ beam ไง ตรงนี้เราสามารถเมมได้นะครับเราก็แบบ จะแบบเอ้ยเดี๋ยวค่อยต่อก็ได้อะไรอย่างงี้นะครับ สมมุติผมแบบอยากไหลก่อนผมไหลไปก่อนนะครับ ไหลก่อนไหลก่อนไหลก่อน ไหลไปก่อนสมมติผมเก็บเอาเต็มเลยนะสมมติผมไม่ beam เลย เดี๋ยวเราทำจังหวะต่อ combo ต่อนะครับ อันนี้คือที่ไม่กด beam เนี่ยจะทำให้ดูนะ นี่ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพอกดแล้วจะกิน 40% ใช่ไหมดูปึ๊บ เห็นไหม 40% แต่เห็นไหม เห็นไหม beam ได้แล้ว คือถ้า stack beam ไว้ช่วงนึงอ่ะแม่งทั้งวันอ่ะ เชี่ยมาก ใช้คำนี้เลยนะครับฟรีเซอร์เป็นตัวละครที่เลวมากเพราะว่ามัน beam โหด เนี่ยเดี๋ยวผมยิงไม่รู้ว่าไพ่ drop ไหมอ่ะกูไพ่ไม่ drop กู beam ไพ่ไม่ drop ก็ beam โอ้โหตัวแม่งโคตรเวอร์นะครับ แล้วเนี่ยฟรีเซอร์เนี่ย rate คูณ3ไม่พอนะมันแจกตะเกียงให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าหลายๆคนอาจจะชั่งใจเนี่ยเรื่องตะเกียงเนี่ยผมขออภิปรายเรียกว่า <laughs> อภิปรายเลยทีเดียวชี้แจงก่อนแล้วกันนะว่าตะเกียงเนี่ย เล่นในด่าน special ตรงนี้นะครับนี่มันจะเป็นหน้าฟรีเซอร์กับโงกุนยืนอยู่แล้วก็มีตะเกียงตรงนี้เล็กๆพอคุณเล่นตามเนื้อเรื่องมาเนี่ยเล่นจบ quest เนี่ยเล่นถึงประมาณนี้นะครับ6ด่านใช่ไหมที่มันกำหนดไว้ตรง quest นะครับคุณเข้ามารับได้เลย แล้ว quest เนี่ยพอคุณเข้ามารับปุ๊บนะ อันนึงรอมันโหลดกันนี่มันจะเข้ามารับในหน้า quest นะครับให้คุณเคลียร์ stage 6 stage นั่นเองผมแนะนำว่าเล่นๆไปเถอะเล่นๆครูไปนะครับจะได้เอาของหน่อยนะมันจะมาอยู่ในหน้า item นะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้ Multi Z Power แต่ว่าหลายๆคนชั่งใจนะครับ คือฟรีเซอร์เนี่ยมันเห็นไหมมันมีรูปนาฬิกามันมีหมดอายุบ้างบอกก่อนนะครับ spare ไปเรื่อยๆไม่ได้นะครับใครที่แบบกะลักไก่แบบเก็บอันนี้ไว้สุ่มโงกุลแล้วรอฟรีเซอร์วนไม่ได้นะครับมันจะหมดนี่เห็นไหมวันที่27เดือน8ปีนี้ตอน9โมงเช้านั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดใครคิดจะ spare แล้วก็ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะ ก็ใครจะสุ่มฟรีเซอร์ก็แม่งให้เต็มอ่ะแม่งให้7ดาวเลยอ่ะก็คิดดูแล้วกันนะครับตัวแม่งลูกเมียหลวงเหมือนกันนะ ในส่วนของหน้าตาทีมเนี่ยก็คือสามารถเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถเอาโงกุนซูเปอร์ไซย่าเนี่ยลงมาแปะตรงนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาโกจิต้ามายืนแทนนะ คุณสามารถเล่น comp นี้ได้เลย นี่คือทีมซุนแฟมนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ทีมไซย่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของทีมไซย่านะครับ ก็จะมี UL มาจินเบจิต้าให้เลือกเล่นอีกเห็นไหมเนี่ยมันค่อนข้างจะหลากหลายให้ใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีทีมนี้แล้วก็จะเล่นเป็นทีมแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นทีมไซย่าเวอร์ชั่นตายยากโคตรๆนะครับ ถือว่ามี <laughs> ดูดิมีกี่ชีวิต โงกุนมี 2 ทาเลสมี 2 โกดักมี 2 ทีมมี 6 ชีวิตแต่2 ultra 2 damage มี 1 LF คือ damage แม่งแรงมาก คือมันจะไม่ใช่ทีมมีมที่มี 6 ชีวิตแบบตลกตลกเห็นไหมฮะ มันจะเป็นทีมมีมที่โคตรแรงโคตรอันตรายเนี่ยนะครับสำหรับทีมไซย่าเนาะ ผมก็แนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันมาเล่นได้แหละ แต่ว่าลองไปจัดกันดูแล้วกัน นี่คิดว่ามันเก่งแล้วนะผมคิดว่ามันตึงมากสำหรับทีมพวกของไซย่านะครับ ขออนุญาตแถมอีกสักทีมนะครับ ก็จะเป็นทีมของฟรีเซอร์นะฟรีเซอร์ซาก้านะครับ ทีมนี้เนี่ยไม่ใช่หน้าตาทีมนี้นะครับ จะบอกว่าให้เอานี่นะครับ ไอ้นี่เนี่ยคือตัวแทนโงกุล UL นะ ส่วนฟรีเซอร์น้ำเงินก็เล่นไป ไอ้นี่ก็เป็นตัวแทนฟรีเซอร์ UL นั่นเองนะครับ ก็คือหาโงกุลกับฟรีเซอร์ให้ได้ แล้วแปะไอ้เจ้าตัวนี้ไปด้วยฟรีเซอร์ตุยเกิด เท่านี้ก็จะมีชีวิตเพิ่มเยอะมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมว่าทีมนี้เนี่ยก็ไม่แย่เลย ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีสุ่มได้ 2 ตัวเลยนะครับ ก็เรียกว่าวัดใจสุดๆนะ ในส่วนของหน้าตาทีมของฟรีเซอร์กันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็น comp แรกเลยนะที่ผมแนะนำมากๆเลยครับ เพราะว่า comp นี้เนี่ยถือว่าดีแล้วหนึ่งเลยนะครับฟรีเซอร์ UL เนี่ยขอแทนด้วยฟรีเซอร์สีเขียวตัวฟรีตัวนี้ ตามด้วยเซลล์ UL นะครับ แล้วก็ฟรีเซอร์ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีทีมนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูทีมกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี 2 ตัวก่อนหน้าที่ผมบอกไปก็อาจจะเล่นเป็นทีมนี้แทนก็ได้นะครับ เพราะว่านี่คือหมวด powerful เหมือนกัน คือฟรีเซอร์เนี่ยมัน damage แรงมากอยู่แล้ว combo ก็ยาวมากอยู่แล้วแถมมีความถึกด้วย ก็เอาอีก 2 ตัวที่ save ชีวิตได้นะครับ นี่ไม่ว่าโอเมก้าเชลลอน และก็ทาเลสเนี่ยเห็นไหมคุณสามารถ save ทีมได้ทำ damage ดีมากๆด้วยนะครับ ทีมถัดมานะครับก็จะเป็นทีม powerful เหมือนเดิมนั่นแหละ ผมก็คิดว่า powerful เนี่ยเหมาะกับฟรีเซอร์ที่สุดนะ อันนี้เนี่ยก็สำหรับคนที่มีตัวเซงไคเยอะแล้วกันนะครับ ก็เอาฟรีเซอร์เนี่ยที่เป็นตุยเกิดแล้วก็จอมานบูไปก็จะมี2 damage แล้วก็ตัวตุยเกิดให้ 1 ตัวนะครับ แค่นี้คุณก็สามารถเล่นได้แล้วนั่นเอง ถัดมานะครับทีมนี้เนี่ยชิลเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ ผมแค่อยากจะให้เอามาแทนเจ้าฟรีเซอร์ UL นั่นเองเพราะว่าผมไม่มีตัวนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครก่อนหน้านี้เนี่ยไปสุ่มแย้ golden มานะครับที่มันเป็นร่าง UL ได้เนี่ย คุณก็สามารถกดทีมนี้ได้เลย มันจะมี 3 สีนะ มีเขียวนะครับ มีม่วง แล้วก็มีน้ำเงิน อันนี้เนี่ยเอามาแทนตัว UL ที่ผมไม่มีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นทีมลินเอเนี่ยผมว่าซีซั่นนี้เนี่ยถือว่าไม่แย่นะครับลินเอเอาไว้วิว เพราะว่าไอลินเอ golden เนี่ยมันสามารถตุยเกิดได้ด้วย 1 ทีนะครับเวอร์ชัน comeback ของมันถ้าเกิดว่าทีมคุณเนี่ยก็จะมี 5 ชีวิตเลยนะครับ ที่จริงฟรีเซอร์มันมี endurance ด้วยนะว่าเป็น 6 ก็ได้นะ และก็สุดท้ายแล้วกันนะครับ เอาตรงทีมนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำมากสำหรับฟรีเซอร์นะครับ มันยังอยู่กับ Powerful นั่นแหละ คือเป็นทีมที่ GT แล้วกันเอามาแทรกกับ GT นะครับ แต่ถ้าคุณจะเล่นเนี่ย ผมแนะนำว่าทั้ง Baby แล้วก็ Android 17 เนี่ย คุณควรมี 7 ดาวขึ้นไปหรือไม่ก็ 6 ดาวนะ ไม่งั้นเล่นยากมากๆ โดยเฉพาะ Baby เนี่ยมันมีความบางนะครับ ทีมนี้เนี่ยแนะนำว่าต้องเป็นคนที่เอลพิวจริงๆนะครับถึงจะหยิบมาเล่นนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีของ save นะครับ Baby คือ save ได้กากมาก Android 17 ก็สาย damage นะครับ เรียกว่าเอามาเติมไพ่ซะมากกว่าของแม่ง save กากเหมือนกัน ทีมนี้เอาจริงไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าแปะไว้เป็น alternative แล้วกันแปะไว้เป็นทางเลือกให้กับคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นซามัสสีแดง อันนี้เนี่ยมันรับกากพอกับเบบี้เลยผมก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำนะครับ มันไม่ค่อยเก่งนัก แต่ถ้าเกิดไม่มีทางเลือกจริงๆ ก็หยิบได้นะครับ พอไหว และก็สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ทีมเนี่ยแม่งถึกระดับหนึ่งเลยแต่ว่าใช้ sparking ธรรมดาแทรกๆ2ตัวเนี่ย ก็ไปแนะนำทีมนี้แล้วกันนะครับ เป็นทีมของส่วนจอมานบูที่เป็นร่างผอมอะร่างดูดของมันเนี่ยมันก็จะมีความถึกมากหักไพ่โหดนะครับ มีตัดเลือดตัดคีตีนแรนตุยมีครบเลยเอาง่าย แล้วก็ฟรีเซอร์ตุยเกิดเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทีมที่ผมแนะนำนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับทีมที่ผมแนะนำแล้วก็ความสามารถต่างๆสำหรับ comp line พวกนี้เนาะถ้าเกิดว่าคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าชอบหรือว่าอยากดูอะไรอย่างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับส่วนเรื่องคลิปสุ่มเนี่ย <laughs> ไม่พลาดแน่นอนนะครับขอเก็บเพชรแป๊บหนึ่งขอผมเวลาฟาร์มก่อนนะครับตอนนี้ไปเจอคลิปหน้านะครับกูเอาโงกุลนี่แหละ <laughs> กูเบียว และก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณเรา member ที่ทำให้ผมยังปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตรายชื่อด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ